สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่ แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะคะ เพื่อนๆคะในหัวข้อพิก้าสนุกๆ ในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้ ก็จะเป็นในหัวข้อที่ว่า ทำไมผู้คนถึงได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่สู้ยิบตา พลังงานในด้านไหนกันนะ ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าคุณมีความเป็นนักสู้ เวลาเจออุปสรรคหรือว่าปัญหา หรือสิ่งที่ต้องการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นกองที่1และกองที่2ก็จะมีฉากที่สู้ยิบตา โดยที่แบบคนอื่นอะ รู้ได้เลยว่าคุณอะไม่ธรรมดาเพื่อนๆ ฉากสู้ยิบตาเนี้ยอาจจะมาจากการงานการเงินความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่มั่นใจว่ากอง1และกองที่2จะเด่นในเรื่องใด เพราะว่าผู้อ่านยังไม่ได้ดูหน้าไพ่แบบชัดเจนนะ เพื่อนๆก็ตั้งสติตั้งสมาธิ แล้วก็เลือกหน้าไพ่กองที่ใช่กองที่ชอบ จะได้ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกองที่1ที่น่ารักของเรานะคะ ทำไมผู้คนถึงได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่สู้ยิบตา พลังด้านไหนของกองที่1กันนะ ที่มันหนาแน่น จนคนอื่นเขารู้สึกได้ว่า อย่าทำให้กองที่1ถึงจุดนี้ เดี๋ยวได้เห็นพลังงานที่แบบลุกขึ้นมาสู้ เราจะน่ากลัวมากๆเลยนะคะ <laughs> คือพลังงานอ่ะ มันก็ประมาณว่า คนที่ ให้ความหวังดีกับคนอื่นมาตลอด เป็นนัก support แต่วันใดวันหนึ่งที่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองขึ้นมา มันจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่พวกเขาเหมือนไม่เคยรู้จักคุณ มันเป็นพลังงานไพ่สี่ถ้วย Chariot Death Justice 4เหรียญ ราชาไม้เท้า 9เหรียญ ลำพังแล้วอ่ะ คุณก็มีความสุขของคุณอยู่ดีๆ แล้วบางคนเข้ามาก่อกวนทำให้คุณวุ่นวายทำไม ก็เลยรู้สึกว่าพลังงานจากหน้าไพ่อ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย จู้จี้จุกจิก วอแวร์ โจแจ อะไรทำนองนั้นน่ะ เหมือนกับ ความรู้สึกของฉัน ฉันต้องการความสงบนิ่ง แล้วก็การไม่ล้ำเส้น <laughs> นี่คุณโดนคนอื่นล้ำเส้นทางความรู้สึกแล้วคุณทนไม่ไหวหรือเปล่า คุณก็เลยลุกขึ้นมาฟาดทางอารมณ์ประมาณว่า เอ้ย เธอล้ำเส้นเกินไปแล้ว มันข้ามเส้นแล้ว ในกรณีที่คุณเองก็ทำงานมานาน ในกรณีที่คุณเองก็อาจจะอยู่ระดับหัวหน้างาน อยู่ในจุดที่ดีมากๆในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่มีคนมาลามปามเล่นหัวหรือไม่ให้เกียรติคุณ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆที่เคยให้อ่ะ มันก็กลายเป็นความเย็นชา เป็นความเฉยชา เป็นความรู้สึกเฉยๆ ก็เลยทำให้เห็นว่ากองนี้นะคะ การที่โดนคนอื่นเข้ามาทำลายความรู้สึก ก็จะทำให้คุณ กลายเป็นคนที่ เฉยกับคนอื่นมากยิ่งขึ้น สามารถอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวได้ ในขณะที่คนอื่นรวมกลุ่มกันพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจไปกินข้าวร่วมกัน นั่งสุมหัวกันเมาส์กันอยู่อะไรแบบเนี้ยกองที่หนึ่งก็อาจจะเฟดตัวออกมา นั่งทำงานเงียบๆคนเดียวในวันเสาร์ในวันอาทิตย์ แบบ ในห้องที่ ไม่มีใครมาทำงานเลยอ่ะ เพราะว่าเขาไปอยู่กันเป็นกลุ่มๆแล้ว แต่ตัวคุณก็เลือกที่จะ อยู่เงียบๆทำงานคนเดียว แบบ ฉันไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงกับใคร ไม่อยากร่วมกลุ่มกับใครเพื่อนินทาคนอื่นหรือว่าพูดถึงเรื่องของคนอื่น ฉันอยากที่จะ รู้ความรู้สึกของตนเองว่าฉันต้องการอะไรทำงานอะไรอะวันนี้ฉันอยากจะทำตารางงาน ฉันก็ทำตารางงาน วันนี้ฉันอยากจะวางแผนว่า เดี๋ยวให้ ท่านนี้ทีมนี้ทำตรงนี้ ให้ท่านนี้ทีมนู้นไปทำตรงนู้น ฉันอยากจะวางแผนในเรื่องของหน้าที่การงานให้มันรัดกุม อยากจะโฟกัสไปในสิ่งที่มันทำแล้วได้ประโยชน์มากกว่าพูดคุยถึงเรื่องไร้สาระ ก็เลยรู้สึกว่ากองที่หนึ่งนะคะเขาก็จะมีความรู้สึกที่ว่า เอาความรู้สึกของตัวเองอะไปอยู่ในสิ่งที่มันพัฒนาได้ดีกว่ามาแบบ เสียความรู้สึกกับ อะไรที่มันแบบไม่ใช่เรื่องอะเพื่อนๆประมาณนั้น แล้วชาริออต ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะมีความเป็นผู้นำของคนในครอบครัว ความเป็นผู้นำในที่เนี้ยอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านก็ได้ เป็น พี่สาวพี่ชายที่ต้องส่งน้องๆเรียน เป็นพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูก หรือเป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ พ่อแม่สุขภาพไม่ดี ตัวเองจะต้องเป็นหลักต้องคอยดูแล ทุกคนในบ้านแบบนี้ก็ได้ ก็เลยทำให้คุณนะคะ ไม่อยากโฟกัสในเรื่องของคนอื่น อยากโฟกัสแค่ในเรื่องที่มันแบบ จับต้องได้อะในสิ่งที่มันจะดีต่อครอบครัวของตนมากกว่า อะไรที่มันแบบ เสียเวลาเปล่าประมาณนั้นอะคือแบบฉันไม่อยากทำอะไรที่มันเสียเวลาอีกแล้วอะเข้าใจไหมอายุขนาด20 30 40แล้วอะคือแบบ ไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะ เหมือนเด็กเหมือนสมัยก่อนที่แบบเอ้ยคนนั้นเป็นอย่างนั้นนะอ้าวดาราอันนี้คือแบบไม่แล้วอะกองที่หนึ่งอะ ก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าใครทำให้คุณรู้สึก เขาไม่ควรค่าที่คุณจะเสวนาด้วยคุณก็เดินหนีไปเลยอะ <laughs> พลังของการสู้ยิบตาเหรอ ความเฉยชา ความรู้สึกที่เคยมีมันเคยหมดไปแล้ว โดยเฉพาะกับคนที่เคยให้ใจ คนที่เคยเชื่อมั่น คนที่เคยแบบ เอ้ย เป็นเพื่อนที่สนิทกัน เพื่อนร่วมงานที่ ดีต่อกันอะไรแบบเนี้ย คุณก็เฟดตัวออกมาแล้ว ในเมื่อเขาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันถูกล้ำเส้น คุณก็เฟดตัวออกมาเลย อันนี้สุ่มข้อความมานะคะ ถ้าคุณมีรายได้วันละ100 บาท ใครด่าคุณคุณจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถ้าคุณมีรายได้วันละ1,000 บาท ใครด่าคุณคุณจะรู้สึกดูแคลนและรำคาญ ถ้าคุณมีรายได้วันละ10,000 บาท ใครด่าคุณคุณจะไม่ใส่ใจ และอาจรู้สึกเวทนาใครคนนั้นด้วยซ้ำ รู้ไหมว่าอะไรคือวิสัยทัศน์ของชีวิต คนเราพอมีเงินจึงมีวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์จำนวนมากถูกบั่นทอนด้วยฐานะทางการเงิน ความกังวลทั้งหลายมักมีรากฐานมาจากรายได้ที่ต่ำเกินไป มีเพียงทำให้การเงินของคุณแข็งแกร่งขึ้น จึงไม่สะท้านสะเทือนต่อพิษแห่งคำพูดทั้งปวง ความสามารถกำหนดขอบความกว้างของชีวิต วิสัยทัศน์กำหนดความลึกของชีวิต มีประโยคหนึ่งที่ใครหลายๆคนจะชอบมาก ในใจมีเรื่องแต่ทำเหมือนไม่มีอะไร นั่นคือประสบการณ์ชีวิต ในใจมีเรื่องแต่ยังคงนิ่งและไม่หวั่นไหว นั่นคือวิสัยทัศน์ ของทัศนคติ โอ้ เอาล่ะเพื่อนๆ คุณก็ลองคิดดูนะ ว่าการกระทำของคุณ คุณอยากจะให้ส่งผลในเรื่องใด อยากจะมีรายได้วันละ100เรารู้สึกอย่างหนึ่ง หรือว่าอยากจะมีรายได้วันละพันแล้วรู้สึกอย่างหนึ่ง หรือว่าอยากมีรายได้วันละหมื่นแล้วรู้สึกอย่างหนึ่ง เพราะคุณรู้สึกว่า คุณจะไม่เสียเวลาฟังคำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคำพูดที่แบบ ทำไมเธอถึงได้ออกรถใหม่แล้วรถมีออกรถแล้วมันเป็นหนี้นะ เธอจะมีเงินส่งรถพอหรอ อะไรประมาณนี้ คือแบบ คุณก็จะมีวิธีการจัดการตัวเองว่าออกรถแล้วก็จะต้องมีเงินส่งรถให้ได้ ก็จะต้องแบบส่งหมดอะมีงานมีการทำเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองไม่ถูกคนอื่นพูดถึงในทางที่มันด้านลบหรือส่งผลแบบกันแนะกันแหนหรือว่าแซะกันอะไรแบบเนี้ยได้ แต่ในชีวิตและความเป็นจริงอะเพื่อนๆ เราอะแทบดูไม่ออกเลยว่าศัตรูหรือมิตร เพราะมิตรบางคนก็เหมือนศัตรูอะ ผู้อ่านมองว่ามิตรน่ากลัวกว่าศัตรูนะคะ เพราะว่าศัตรูอะถ้ามันเกลียดมันไม่ชอบกันอะ ก็คือจะไม่มาแสดงความแบบ ฉันซื้ออันนี้มาให้ ฉันเอาของขวัญมาให้อย่างนั้นอย่างนี้ ฉันแบบเป็นห่วงเธอนะ อย่างนั้นอย่างนี้ คือศัตรูมันจะไม่เป็นแบบนั้น ไม่ชอบก็คือแบบฉันไม่ชอบ ฉันไม่มอง ฉันไม่อยากยุ่งด้วย ไม่เอา อะไรแบบนี้ มันง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมิตรที่หักหลัง หรือว่าเป็นมิตรที่แทงข้างหลัง หรือว่าเขาไม่ได้อยากให้เราได้ดีจริงๆอะเพื่อนๆ แล้วเขารู้จุดอ่อนของเราอะ ถ้าเขาสมมติว่าเขารู้ว่าจุดอ่อนของเราคือความรักอะ มันก็ต้องมีแบบ จุดที่ เราอ่อนแอ วันที่เราอ่อนแอแล้วเขาก็อาจจะแทงเรา แล้วเราก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ ดังนั้นนะคะ ฉากที่คุณสู้ยิบตา ผู้อ่านมองว่ามันเคยเป็นเดทไปแล้วอะ มันเจ็บจนขาดใจ มันเจ็บจนเหมือนใจมันด้านชา มันเจ็บเหมือนจนแบบตายไปแล้วอะเพื่อนๆ ให้เดทมันขึ้นอะ ผู้อ่านก็เลยมองว่า คุณเคยตัดจบจากอะไรบางอย่างที่แบบไม่ได้อยากตัดจบ แต่มันต้องเลือกที่จะเดินออกมา เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ แบบ ถ้าไม่ไปอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้จริงๆอ่ะ มันก็ต้องไปอยู่ดี ทำนองนั้น ผู้อ่านมองว่านะไพ่เดทนี่ถ้าให้เกี่ยวเหรอ น่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เคยเดินจากมา คุณเคยเดิน จากความสัมพันธ์ไหนมา ฉากการสู้ยิบตาก็คือ มันไม่ใช่การ move on อย่างช้าๆแต่มันเป็นการตัดจบตัดใจแบบเจ็บจริงอ่ะเพื่อนๆ แล้วกองนี้นะคะ คุณจะไม่ใช่กองที่พูดมากเหมือนผู้อ่าน จะไม่ใช่กองที่พูดผงผงผง อาจจะมีกรรมทางวาจาอย่างผู้อ่าน เนื่องจากว่าพู <laughs> ดอะไรไม่เข้าหูคน หรือพูดตรงเกินไป คุณน่ะจะเป็นกองที่สู้ยิบตาด้วยการรู้จักระมัดระวังคำพูด แล้วก็จะไม่ตัดสินใคร เขา บอกว่า คุณเป็นจำพวก ที่แบบ รู้เรื่องราวในใจของตนเองแต่ไม่พูดออกไป คุณจะไม่ตัดสินชีวิตของผู้อื่น เพราะว่าคนเรามีเรื่องราวในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน รองเท้าเรายังคนละไซส์ เส้นทางยังคนละเส้นทาง แล้วนับประสาอะไรกับชีวิตของผู้คน คุณก็เลยไม่ตัดสินใคร ผู้อ่านมองว่ากองที่หนึ่งเป็นกองที่ฉลาดที่สุดเลยนะ ฉลาด แต่ไม่อวดฉลาด รู้แต่ไม่อวดรู้ ไม่รู้เรื่องของคนอื่น รู้แค่เรื่องของตนก็พอ คุณจะปล่อยให้ความจริงเป็นฝ่ายพูด ให้ความจริงเป็นฝ่ายเปิดเผย ไม่มีอะไรเปลี่ยนความจริงได้ถ้าสมมติว่าผู้อ่านสูง 165 ความจริงก็คือความจริงว่าเราไปวัดกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็จะสูง 165 นอกจากว่า ไอ้เกณฑ์การวัดส่วนสูงของแต่ละที่มันไม่เท่ากัน ก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย ฉันเกิดวันที่ 30พ่อแม่แจ้งเกิดวันที่ 30 ใช่ ในใบแจ้งเกิดก็เขียนว่าวันที่ 30 แน่นอนว่ามันก็จะต้องเป็นความจริงแบบนั้น แล้วให้ผู้อ่านไปโกหกใครว่า อ๋อ แท้จริงแล้วฉันเกิดวันที่ 29 มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ ผู้อ่านก็เลยมองว่ากองที่ 1อ่ะ เป็นแนวแบบหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน อย่ารีบด่วนตัดสินใจ อย่ารีบด่วนตัดสินว่าใครดีหรือไม่ดี เธอต้องมองคนอื่นนานๆ ถ้าสมมติว่าเธอไม่ชอบคนคนนี้ แล้วเธอบอกว่า เนี่ย ฉันน่ะไม่ชอบคนคนนี้เลย วันนั้นน่ะเขาดุฉัน เขาแบบทำไม่ดีกับฉัน ก็อาจจะมีกองที่หนึ่งที่เตือนสติว่า เธออย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ การที่เขาพูดดุหรือว่าการที่เขาพูดไม่ดี แท้จริงแล้วในใจของเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ แต่คนที่พูดดีกับเธออาจจะเป็นคนที่อันตรายมากกว่าก็ได้ เธอดูจากแววตาเขาสิ ถ้าสมมติว่าเธอเป็นคนที่มองคนไม่ออก คำพูดจะดัดแปลงยังไงก็ได้ แต่แววตา มันไม่มีทางหลอกใครได้ แต่ผู้อ่านก็มองคนไม่ออกทั้งแววตาทั้งคำพูดนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า นั่นแหละ ผู้อ่านก็เลยมองว่ากองที่หนึ่งอ่ะจะรู้จักคนได้อย่างลึกซึ้ง เนื่องด้วยจาก คุณไม่รีบตัดสินใคร ไม่รีบตัดสินใจ แล้วก็ มองเห็นถึงความแข็งแกร่งและความอ่อนแอของคนอื่น แล้วคุณก็มีความสุขุมด้วย แล้วคุณก็ มีความซับซ้อนในตนเองก็คือ มองคนต้องมองให้นานๆ มองคนให้มองที่คุณธรรม เธอเข้าใจคำว่ามองคนที่คุณธรรมไหม คนที่ทำถูกต้องตามคุณธรรมอะหายากนะ เอาแค่ง่ายๆ แค่ไอ้เหลืองๆเขียวๆแดงๆก็อยากจะฝ่ากันแล้ว <laughs> คนที่มีคุณธรรมที่แบบ เฮ้ย กฎจราจรเป๊ะแบบ รีบ ฉันรีบ ฉันขอไปก่อนได้ไหม อะไรแบบนั้นอะคือแบบ แค่นั้นอะก็ต่างกันแล้ว คิดดูดีๆ กองที่หนึ่งก็จะทำให้รู้สึกว่า ทำไมเธอคิดลึกจังเลย ฉันคิดตื้นเขินมาก ทำนองนั้นน่ะเพื่อนๆ แล้วพลังที่คุณสู้ยิบไตนะคะ ถ้าตอนไหนใครบีบคุณมากๆอ่ะ คุณจะสู้ด้วยกฎหมาย เช่น มีคนโกงเงินคุณ คุณก็อาจจะแบบจัดการทางกฎหมาย เข้าไปปรึกษาที่ตำรวจ หรือว่าเข้าไปปรึกษาที่ทนายความอะไรแบบนี้ แล้วก็พูดว่าข้อกฎหมายอะไรยังไง มันสามารถเอื้ออำนวยในความถูกต้องนี้ได้บ้าง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมกลับมา แบบนี้ได้ ก็คือฉากสู้ยิบตาก็คือมาสู้กันด้วยหลักฐาน ให้ยอมจำนนกันไป ไพ่สี่เหรียญ ตอนนี้คุณเก็บเงินอยู่นะ คุณมีเงินเก็บ มีเงินเก็บแต่ไม่บอกใคร มีเงินอยู่แต่ไม่บอกให้ใครรู้ มีอริยทรัพย์ภายนอก มีอริยทรัพย์ภายใน คือมีสิ่งที่คนอื่นเขาจะไม่รู้กับคุณแน่ๆว่า เอ้ย เธอก็มีของนี่หว่า เธอมีทั้งทรัพย์ภายนอก เธอมีทั้งทรัพย์ภายใน แต่เธอแบบแทบไม่พูดอะไรออกไปเลย อาจจะมีที่ดินก็ได้ อาจจะมีบ้านมีรถ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเป็นทรัพย์สินที่เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นเงินได้อะ เป็นของมีค่านะคะ ฉากสู้ยิบตาของกองนี้ ปกติแล้วคุณเป็นคนยิ้มยิ้มอะ คุณเป็นคนอารมณ์ดี คุณเป็นคนที่มีความสุข คุณเป็นคนที่ให้อภัยคนง่าย ถ้าตอนไหนถ้าเกิดว่าคุณโกรธหรือว่าคุณไม่อยากจะให้อภัยใครสักคนแล้วก็ อันเนี้ยก็น่ากลัวอยู่นะ คุณนึกถึงคนที่ใจดีมากๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยโกรธใครเลยอะ แต่วันใดวันหนึ่งอะเขามาพูดใส่หน้าว่าฉันเกลียดไม่ชอบ อะไรแบบเนี้ย มันจะตะลึงอะเพื่อนๆ คุณเข้าใจไหมว่ามันจะแบบ เฮ้ย ฉันไม่ทำอะไรอะ <laughs> ทำไมคนที่แบบดีแบบนี้แล้วไม่ค่อยโกรธใครอะ เขาถึงได้แบบ ไม่ชอบฉัน คือมันจะทำให้คิดอะเพื่อนๆ อันนี้คือแบบคนที่ดีมากนะคะ ราชาไม้เท้า เป็นผู้ใหญ่ในหน้าที่การงาน เป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ 9เหรียญ คนที่รักความโสด ชอบอิสระ ไม่ชอบ การยึดติดผูกติดอยู่กับใคร ชอบที่จะไปนู่นไปนี่ ทำนู่นทำนี่ ทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่ชอบให้ใครมาเซาซี ฉากการสู้ยิบตาเหรอ ถ้าใครจู้จี้เซาซีขี้บ่น หรือทำตัวน่ารำคาญ คุณก็น่าจะ คุณจะทำอยู่สองอย่าง ไม่ยิ้มยิ้มแล้วเดินจากมา ก็ ไปอย่างเฉยชา เงียบกริบไม่พูดอะไรสักคำคุณไม่น่าจะชอบให้ใครมาตอแหย่สักเท่าไหร่นะคะเนี่ย เป็นกองที่จีบยาก เป็นกองที่สนใจเรื่องเงินและงานและความถูกต้อง สนใจความรู้สึกของตนเองมากกว่าความรักและความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวย ชอบอะไรที่มันจริงจังมากกว่าแบบวูบๆวาบอะไรประมาณนี้ ฉากการสู้ยิบตาได้เห็นของกองนี้ที่แบบสู้มาแล้วนะ น่าจะเป็นการปะทะกับคนที่หน้าไหว้หลังหลอกอะน่าจะมีคำพูดกันมาแล้ว เธอนี่โกหกเก่งจังเลยนะ แล้วเมื่อไหร่จะได้ฟังคำพูดจริงๆที่เป็นความจริงจากปากเธอ อะไรทำนองเนี้ย เหมือนกองที่หนึ่งอะฟาดมาแล้วแหละ แต่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่า ผ่านมากี่เดือนแล้ว ยังไงก็ฝากกองที่หนึ่งเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกองที่2ที่น่ารักของเรานะคะ สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่ แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะ เพื่อนๆคะในหัวข้อพี่ก้าสนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้ ทำไมคนอื่นถึงได้มองว่าคุณสู้ยิบตา แล้วสู้ยิบตาในเรื่องใด กองนี้มีความเป็นผู้นำ ไอ้การสู้ยิบตาของคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณพบเจอกับผู้คนมากมาย พบเจอกับผู้คนหลากหลาย มันมีพลังงานที่แบบ การพบเจอผู้คนอ่ะ มันก็ต้องทันคน มันก็ต้องรู้ว่าใครแหลมคมแบบไหนอะไรยังไง มันก็ต้องมีวิธีการที่รับมือ ก็เลยกลายเป็นพลังของการสู้ยิบตาที่ทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่า ด้วยความที่เป็นผู้นำอ่ะ เราก็อยากที่จะ ทำให้มันดีในแบบของเรา นำทีมของเราให้ดี นำทีมของเราให้ประสบความสำเร็จ อยากสร้างทีมที่แข็งแกร่ง มีไพ่ Strength The High Priestess 5 ดาบ 3 ขออภัย The Empress ราชาเหรียญ ราชินีไม้เท้า 8 เหรียญ โอ้ พลังงานของการสู้ยิบตาของกองที่2 เมื่อคนเก่งมารวมตัวกัน และต้องการการเอาชนะกัน กองหนึ่งจะไม่เหมือนกับกองที่2 ถ้าใครรู้สึกว่าทำงานไม่ได้เจอคนเยอะขนาดนั้น ไม่ได้เจอคู่แข่งขนาดนั้น ให้ไปเลือกกองที่1 แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเจอผู้คนเยอะ เจอผู้คนมากหน้าหลายตา แบบโอ้โห ขบเคี้ยวกันเลยอะ คือแบบคนนี้ก็เก่ง กูก็เก่ง มึงก็เก่งอะไรทำนองเนี้ย ก็ให้เลือกกองที่2ค่ะถูกแล้ว เพราะว่าไพ่ Strength ไพ่ The High Priestess ไพ่5ดาบ แล้วก็ The High Priestess แล้วก็ มี จะพูดว่ายังไงดีอะ The High Priestess แล้วก็โอ๊ยเสียงแทรกเสียงแทรกขออภัยนะคะเพื่อนๆ เป็นรถ โฆษณาผ่านมา โอ๊ยเสียสมาธิแล้ว <laughs> ตรึงกลับมาก่อนนะ ไพ่อะมันเหมือนแข่งกันเลยอะเพื่อนๆแข่งกันเด่นเลยอะ เธอก็เด่นฉันก็เด่นเธอก็สวยฉันก็สวยเธอก็หล่อฉันก็หล่อ เธอมีความสามารถฉันก็มีความสามารถเหมือนกันก็เลยเห็นว่าพลังงานของการสู้ยิบตา <laughs> สู้ยิบตาของกองที่สอง เป็นกองที่สามารถทำอะไรก็ได้ด้วยตัวของตัวเองไม่เคยพึ่งพาใคร ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครคนอื่นก็เลยมองว่าคุณเก่งและแกร่งมากเพราะเวลาที่คุณมีปัญหาคุณไม่เคยเอ่ยปาก บอกปัญหาของคุณกับใครเลยพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองทั้งหมด ไม่มีคนคอย support อะเพื่อนๆคือไม่มีใคร support ไม่มีใครรับรู้ว่าตอนที่คุณตกต่ำที่สุดอะคุณผ่านมันมาได้ยังไง พลังงานของการสู้ยิบตาคนที่มันล้มจนทรุดอะเพื่อนๆแล้วพอมันลุกขึ้นมาได้อะก็ไม่มีใครกดกองที่สองให้ล้มลงไปมากกว่านี้อีกแล้วอะมันผ่านความเจ็บที่ทรมานมันผ่านความแสนสาหัสมาแล้วอะ ก็เลยเห็นว่าไพ่ Strength นะคะน่าจะเป็นไพ่ที่แบบ ผ่านอุปสรรคใหญ่ๆมาเยอะมากอะการสูญเสียหรือ ผ่านคนมาเยอะก็ได้ผ่านโลกใบนี้มาเยอะก็ได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มาเยอะก็ได้ เป็นกองที่แบบ ไม่มีใครรู้อะ ว่าในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราอะมันจะเคยใช้พลังงานไปกับการพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา พิสูจน์ให้คนที่บ้านเห็นพิสูจน์ให้เพื่อนยอมรับพิสูจน์ให้คนที่ดูถูกเรามันเงียบปากไปพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นว่าเฮ้ยกูไม่ได้แย่นะกูไม่ได้เป็นอะไรอ่ะกูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงพูด คือคุณเคยผ่านการพิสูจน์ตัวเองซ้ำๆๆๆๆๆมาแล้ว มันไม่ใช่เพราะว่าชีวิตอะมันยากนะแต่มันเป็นเพราะว่าในตอนนั้นอะคุณอะรักคนในครอบครัวรักคนรอบตัวก็เลยพยายามเป็นในแบบที่เขาอะอยากให้เป็นพยายามใช้ชีวิต ตามสายตาของคนพวกนั้นอะตลอดเวลาจนวันหนึ่งอะคุณอะเข้าใจว่าเอ้ยไม่อยากอธิบายอะไรอีกแล้วไม่อยากเถียงอีกแล้วไม่อยากแก้ตัวอีกแล้วไม่อยากโชว์ไม่อยากแข่งไม่อยากอะไรทั้งนั้นพอคุณโตขึ้นอะมันก็ทำให้คุณได้รู้ว่าคนที่ไม่เชื่อคุณตั้งแต่แรกอะต่อให้คุณทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีพอวันหนึ่งพอวันเนี้ยมาถึงคุณก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำเลือกในสิ่งที่สบายใจอยู่คนที่เข้าใจและปล่อยให้คนที่ไม่เห็นค่าออกจากชีวิตของคุณคนอื่นก็เลยมองว่าคุณเปลี่ยนไปโอ้โห ทำไมมันเป็นแพทเทิร์นอย่างนั้นทำไมคนอื่นมองว่าคุณเปลี่ยนไปทั้งๆที่แบบเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ ให้คุณค่าไม่ได้เห็นคุณค่าตอนคุณอยู่เขาไม่ให้เกียรติไม่ได้ให้ความสำคัญ อาจจะมองว่าคุณไม่ใช่คู่แข่งด้วยซ้ำแต่ทำไมพอตอนนี้เขาแบบ เขา เขาเห็นความจริงในตอนเนี้ยว่ามันพิสูจน์ตัวคุณอย่างช้าๆว่าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว แต่ความสำเร็จอะมันอาจจะเปิดเผยด้วย งานดีๆ ผู้คนดีๆ คู่แข่งที่แบบคนเก่งมากมายอะไรแบบนั้นน่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไปอยู่ใน undertone ที่แบบยกระดับไปแล้วเพื่อนๆ การพิสูจน์ให้คนอื่นที่เขาอคติเห็นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเสียเวลาเพื่อนๆ เอาง่ายๆไม่ต้องไปเสือกเรื่องของชาวบ้านดีที่สุด แล้วชาวบ้านอย่ามาเสือกเรื่องของเราก็ไม่ต้องให้เขารับรู้ ออกรถใหม่ออกบ้านใหม่ทำอะไรดีๆ ไม่ต้องออกประกาศ ถ้าแบบเงียบๆอยู่แบบในทิศทางของตัวเองอะเพื่อนๆ แล้วชีวิตของคุณจะไม่วุ่นวาย คุณไม่ต้องไปยุ่งกับใครมากมายหรอก ไม่ต้องไปแคร์คำพูดของใครด้วย คุณแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขของคุณก็พอ แล้ว พลังของการสู้ยิบตาที่ทำให้คนอื่นเห็นนะ คุณมีดีมากกว่าที่คนอื่นเห็น สิ่งภายนอกคืออะไรไม่รู้ มันอาจจะเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของความเป็นจริง แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งเนี่ย การที่เขาบอกว่าคุณไม่มีดีอ่ะ แท้จริงแล้วอ่ะ เขารู้ได้ไงว่าคุณไม่มีดี ถ้าเกิดว่าเขาไม่จับตามอง ไม่คอยสืบสอดส่อง ไม่คอย แบบ ติดตามชีวิตอะจะรู้ได้ไง ผู้อ่านมองว่าถ้าเกิดว่าคุณ มีของอะ คุณแบบ ถ้ามีของอะไรต่างๆแบบเนี้ย บล็อกคนอื่นไปบ้างนะ หมายถึง ลบเพื่อนออกจากโซเชียล เคลียร์ไลน์ เคลียร์เฟซ เคย ดูของญี่ปุ่นไหม ที่เขาบอกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เขาคัดของที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไปแล้ว รวมแม้กระทั่ง รูปภาพที่ไม่ได้ใช้แล้วในโทรศัพท์ ไฟล์ต่างๆที่มันเป็นแบบไฟล์ขยะอะไรพวกเนี้ย เขาลบออกหมดเลย คุณอาจจะต้องจัดการสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ให้กับสิ่งดีๆ มากยิ่งขึ้น ขออภัยนะเพื่อนๆ กองที่2เสียงแทรกขึ้นมาเลยอ่ะ เขาน่าจะมีงานแต่งอ่ะเพื่อนๆ เสียงมันก็เลยเข้ามานะคะ จะอัดคลิปทีไรอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ทุกที ขอบ่นหน่อยเหอะ เสียงต้องแทรกต้องเรียนนั่นนี่อัดคลิปแบบไม่เคยมีสมาธิเลยเพื่อนๆ <laughs> จริงๆนะผู้อ่านไม่ค่อยมีสมาธิเลยอ่ะในการอัดคลิปอะแบบโอ้ พอจะอัดคลิป แล้วเป็นทั้งที่พิจิตรและสุพรรณด้วยนะ ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกหนวกหูมากเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเพื่อนๆ มันก็งานแต่งอะ <laughs> ไพ่นะคะ มันขึ้นเป็นพลังงานของผู้นำสเตรงค์มีหนทางเส้นทางในแบบของตนเอง คนอื่นไม่ยอมรับฉัน ฉันยอมรับในความสามารถของตนเองก็พอ และฉันจะให้สิ่งที่เป็นจริง พิสูจน์ความเป็นจริงให้ได้เห็น ประมาณนี้ The High Priestess โอ้โห อันนี้เป็นพลังงานที่แบบเสน่ห์ เฮ้ย แต่มีบางคนมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ มองว่าคุณชอบโปรยเสน่ห์ มองว่าคุณแบบ พูดว่าไงอะ ใช้เสน่ห์ในหน้าที่การงานอะ คุณเข้าใจคำว่าใช้เสน่ห์ในหน้าที่การงานไหม เหมือนเป็นคนสวยคนหล่อแล้วแบบ มันมี energy ของพลังงานความหน้าตาดีที่ทำให้คนทั้งโลกก็จะใจดีกับคุณเพราะความหน้าตาดีอะทำนองนั้น แล้วก็พลังของการสู้ยิบตา ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแข่งกับคุณก็มาดิครับ คุณก็จะเป็นสไตล์นั้นน่ะ อยากแข่งกับฉันเหรอ เธอคิดว่าเธอมีดีสู้ฉันหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาแข่งกับฉัน ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณเป็น MC คุณเป็นนักพูด ก็ไม่มีใครพูดเก่งสู้คุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีการแต่งตัวที่ดี มีบุคลิกภาพที่ดี มีการช่วยเหลือคนอื่นมาอย่างดี ก็ไม่มีใครมาสู้คุณได้ในจุดแข็งของคุณ อุ้ย คุณมีความเป็นแม่คนด้วยนะ แล้วก็มีความเป็นพ่อคนด้วย อุ้ย คุณมีทั้งความเป็นแม่คนแล้วก็ความเป็นพ่อคน ก็คือคุณไม่สู้ ไม่จู้จี้จุกจิก ไม่เซาซีใคร ไม่เซาซีลูกเต้าอ่ะ คือแบบ เด็กก็จะติดอ่ะ สามีภรรยา ถ้าเกิดว่าใครโชคดีได้กองที่2นะ คือไม่เจ้าจี้ ไม่เซาซีใครเพื่อนๆ โอ๊ย กองที่2ผู้อ่านไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอมา อ่านในหัวข้อถัดไปได้ปะ คือหมดสมาธิจริงๆนะ เสียงมันดังอ่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงเช้านี้ ตอนไหนที่ จะอัดคลิปคือเสียงจะต้องขึ้นมาทันที แต่พอ ไม่อัดก็ไม่มีเสียง เพื่อนๆขออภัยด้วยนะคะ มันไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะของที่2อ่านให้ได้สั้นเลยอ่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะ ต้องขอโทษกองที่2ด้วยนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านมา ทำใน pick a card อื่นๆให้นะ